อร่อยง่ายก็อร่อยเงินสองหมื่น
ขอถามความรู้สึกบ้างว่าได้เงินสองหมื่นจากลูกสาวเรากินข้าวอร่อยไหม
หวายยังไงก็อร่อย มีเงินสองหมื่นเหรอ
เออคือจะกินข้าวอร่อยเนาะได้กินผัดปลาไหลด้วยเนาะ
หวายของชอบเนาะ
เออ ลูกสาวให้เงินแล้วลูกแทนที่ลูกสาวจะได้นอนอยู่บ้านที่ไหนได้นู่น ลูกสาวขับรถใช่ลูกสาวขับรถแทนอยู่นู่น โอ้ย ใครจะมาเป็น
ช่วยทำมาหากินเนาะ
ใครจะมาเป็นลูกเขยบ้านนี่ดูเอาเด้อนี่ขนาดพ่อเฒ่ายังมากินข้าวเช้าตอนสี่โมงเช้า โอ้ยนุ่นลูกสาวชาวนา ครับรถยกแทนพ่อแล้ววันนี้พ่อเพิ่งกินข้าวเช้า ลงเร็วบางว่ากลัวเจ็บนี่ ลงเร็วบางว่ากลัวเจ็บนี่
ไม่ใช่กลัวรถพัง กลัวรถพัง
พ่อเขานี่ได้เงินจากลูกสาวแล้วแทนที่จะให้ลูกสาวนอนอยู่บ้านเนาะ ให้ลูกสาวมาทำงานเนาะตะเตรียมเนาะ
ถูกต้อง
เออก็ท่าเด้นี่
นี่เคยนะสาวเฮ็ดงาน
คนงานบอกว่าไม่ต้องเอาดอกลูกเขยว่ะ
ลำบาก
ลำบาก
มาเจอลูกเขยกินนอนเป็นยังไง
ตาย
หาย
ฝากคนจะมาเป็นลูกเขยบ้านนี่นี่
อืม
แต่ลูกสาวก็ยังไม่เว้นต้องลำบาก
รถเกี่ยวขับเป็นไร
เออ ขนาดลูกสาวยังทำขนาดนี้ลูกเขยทำไมจะมานอนวันได้นี่ตะเตียม
วาย
ได้ได้ได้
ไม่มีเวลาแล้ว
ตามลง
ตามลงตามลง ตามลงตามลง
ตามลง
มันไอไอ ระบบไอคอนไอน้ำมันมันอะไรเขาเรียกอะไรนั่นนะเตรียม
ได้รู้ดิ
ไฮดรอลิกมัน
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
ไปไป